มากันที่เรื่องของสินราคาสินค้าเกษตรที่คุณเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้กันหน่อยนะครับว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยืนยันด้วยตัวเองเลยนะครับว่าตอนนี้ราคายางพาราเนี่ย
ค่ะ อา
เขาเรียกว่าสูงที่สุดหรือว่าดีที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะมีสาเหตุด้วยนะครับว่าเป็นเพราะว่าเป็นผลมาจากการทำงานของรัฐบาลเนี่ยแหละครับที่
อืม
ทำงานจนทำให้ราคาของยางพาราเนี่ยสูงขึ้นนะครับแต่ก็ยอมรับนะครับว่าราคาของตัวฝั่งปศุสัตว์หรือว่าสัตว์เลี้ยงทั้งหลายเนี่ยยังตกต่ำอยู่และตอนนี้ก็พยายามที่จะหาปัญหาแล้วหาวิธีการแก้ไขอยู่ครับ โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านมีการพูดถึงราคาพืชผลทางการเกษตรในช่วงนี้นะครับบอกว่ามีราคาปรับตัวสูงขึ้นหลายรายการโดยเฉพาะราคายางพาราที่ปรับตัวสูงขึ้นเป็นประวัติศาสตร์ในช่วงระยะเวลาเกือบ สิบ ปีนะครับและได้รับคำชื่นชมจากเกษตรกรชาวสวนนะครับทั้งที่จังหวัดตรังสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและอีกหลายๆจังหวัดนะครับส่วนปศุสัตว์นะครับยอมรับว่าราคายังต่ำอยู่ตอนนี้กำลังแก้ไขปัญหาอยู่ครับ
ฮะ วันนี้เนี่ยครับราคายางนี่สูงสุดในประวัติศาสตร์นะครับในช่วงระยะเวลาเกือบสิบปีนะครับ เราไปดูราคายางนะครับพี่น้องเกษตรกรผมเดินทางไปจังหวัดตรังจังหวัดสุราษฎร์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้รับคำชมว่าเกษตรยุคนี้ชัดเจนไม่ว่าเรื่องการ แก้ปัญหาเรื่องที่ทำกินปัญหาเรื่องน้ำปัญหาเรื่องราคาพืชผลการเกษตรณเวลานี้ที่กำลังตกต่ำเรื่องภาคปศุสัตว์กำลังแก้อยู่นะครับ
ทางนี้นะครับข้อมูลจากการยางแห่งประเทศไทยบอกนะครับว่าการประมูลยางแผ่นรมควันชั้นสามนะครับณตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดบาทเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัมครับ